เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยทุกคนนะคำเตือนมีบอกอยู่แล้วนะทุกคนมา ตามสูตรเลยครับ10หมุนไปก่อนเลย ถ้ามาคือมาครับผมถ้าไม่มาคือนอนไปเลยครับ
好。
50 บาทนะทุกคนนะ50 บาทโอ้โหยังไม่มาครับผมคิดว่าจะโยนเลยนะทุกคนครับถ้าโยนเลยก็สวยนะทุกคนนะ สำหรับใครที่อยากพูดคุยนะทุกคนนะช่องทางการติดต่อบีทิ้งไว้ที่คอมเมนต์ปักหมุดเรียบร้อยนะทุกคนครับ บอกเลยว่า มาไวครับผมวันนี้มา Fortune Rabbit ตามช่วงเวลามาครับผมบอกเลย เอาเรื่องกับเบื้องแตกครับผม มาเร็วเกมเร็วแน่นอนครับผมวันนี้นะ บอกเลย Fortune Rabbit เป็นหนึ่งเกมที่บีชอบมากนะทุกคนครับ บีว่ามันเพลินๆดีนะทุกคนครับดนตรีมันก็มันๆดีนะ ประจำปีกระต่ายนะทุกคนครับสำหรับเกมนี้นะ <coughs> ขออภัยนะทุกคนครับ โอ้โหดอกนี้เต็มแผงครับผมเท่าไหร่ โอ้โหเป็นบาทครับ140 บาททุกคน โอ้โหเอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องจ้าเอาเรื่องจ้า ยังไงครับ บับก็ให้ทุกคน140 บาทแล้วผมโอ้โห ไปต่อครับผมไปต่อ ขึ้นไปเลยนะทุกคนนะถือว่าหน้าเกมเราโอเคอยู่นี่นะ10หมุนไป100 บาทครับผมไป
Hey.
เรื่อยๆครับทุกคนครับ ทุนมา50 บาทนะทุกคนนะ กำไร 400-500 ที่จริงบีก็แนะนำให้เลิกได้แล้วนะคุณครับ เอาไปกินก๋วยเตี๋ยวเอาไปทำอะไรแบบ เยอะนะทุกคนครับ แต่เรามันสายสู้ไง สายสู้เราต้องไปต่อโอ้โหทุกคนครับ94 บาททุกคนนะมีปัญหานิดหน่อยนะทุกคน โอเคถือว่าถูกต้องครับผม ไปต่อ
Yay.
โอ้โห มาดอกเดียวแล้วเงียบไปเลยครับผมทุกคนครับ โอ้เป็น10
Hey.
บาทนะ ยังไงเพื่อนยังไง โอ้เงียบเลยครับทุกคนอุ้ยโอ้โห85 40ครับผม ปาฏิหาริย์จะมีจริงไหมครับ โอ้โหเรียบร้อยครับน่าจะต้องนอนน่าจะต้องนอนครับผมเป็นยังไงครับผม โอ้โห เกือบแล้วเกือบจะจบคลิปแล้วทุกคนครับโอ้โหเมื่อกี้ถอดใจแล้วทุกคนนะโอ้โหเหลืออยู่2หมุนครับทุกคนโอ้โหยังกลับมาได้ครับโอ้โห Fortune Rabbit ครับผมวันนี้ ใจหายใจคว่ำหมดครับทุกคนครับ โอ้โห มาครับผม Comeback มาโอ้โห864 บาทนะผมโอ้โห เอาเรื่องกระเบื้องแตกกันไปครับผมโอ้โห ไปขออนุญาตเพิ่มเลยแล้วกันนะโอ้โหเล่นอย่างนี้เหรอโอ้โหเล่นหัวใจแทบวายครับทุกคนครับ ไปต่อดีทุกคน ไปต่อครับผม
哈哈，耶！
ยังไงครับผมยังไงครับ โอ้โหมาอีกแล้วทุกคนมาเบส30 บาทครับทุกคนนะ ขอสักดอกมาขอสักดอก ดอกจังอ่ะจังจังอ่ะ มาครับผมขอ50 บาท 300 กว่าบาทไป ไปต่อครับผม ยังไงครับผมยังไง โอ้โห เงียบอยู่ครับทุกคนครับ โอ้โหดอกนี้ดอกสุดท้ายครับมาโอ้ย 6,000 ครับผม เอาเรื่องครับ สำหรับโค้ดลับตัวเลขนะทุกคนนะบีจับให้ที่เลข3นะทุกคนครับ โอ้โหวันนี้มันก็จะ เหนื่อยๆหน่อยนะทุกคนครับพอดียังไม่เต็มร้อยนะทุกคนนะสภาพร่างกายบียังไม่เต็มร้อยนะต้องขออภัยด้วยนะครับผมแต่ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผมโอ้โหครับผมวันนี้จานเจ๋งครับจานเจ๋งครับว่า โอ้โหวันนี้ครับ ดูจากทรงแล้วน่าจะเต็มคาราเบลครับผมสำหรับอาจารย์เจ๋งนะวันนี้โอ้โห บ้าบอคอแตกกันไปครับผม699 บาทครับผมโอ้โหเอาเรื่องครับ โอ้โห ไปต่อครับผมไปต่อครับจังหวะนี้ยังไง
好，嘿嘿。
โอ้โห ไปครับ10 หมุนครับผม10 หมุน โอ้โห
不到才。
ถ้าเงียบนี่คือบีจะไปนะทุกคนครับ โครับบอกไปแล้วนะทุกคนนะ วันนี้ขออนุญาตมาเร็วคลิปเร็วสักนิดนึงนะทุกคนนะโอ้โหพอดี กำไรนิดหน่อยก็เอาแล้วทุกคนครับตามช่วงเวลานะโอ้โหมาขนาดนี้ก็ถือว่าสวยๆกันไปนะทุกคนนะสำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไป